สวัสดีอีกครั้งนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เกาะขามใหญ่อำเภอศรีราชาในจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งเกาะขามใหญ่เนี่ยก็อยู่ก่อนถึงเกาะสีชังนะครับ แต่ ก่อนจะถึงเกาะขามใหญ่เนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยว ไปดูวิธีการกัน สำหรับการเดินทางมาที่เกาะขามใหญ่นะครับ ก็ไม่ยากนะ ก็เราจะต้องขับรถไป จอดที่ท่าเรือเกาะลอยนะครับ ซึ่งการจอดรถตรงนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องเสียเงินนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปซื้อตั๋วเรือนะครับ ซึ่งตั๋วเรือเนี่ยจะราคา 60 บาทนะ แค่ 60 บาทต่อคนเท่านั้นนะครับ แล้วก็เรือมันจะไปที่เกาะสีชังเป็นหลักนะ ดังนั้นเวลาเราขึ้นเรือเนี่ยเราต้องบอกกัปตันด้วยว่า เราจะไปที่เกาะขามใหญ่นะครับ เขาก็จะแวะจอดที่เกาะขามใหญ่ให้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องขึ้นอยู่กับ เวลาน้ำขึ้นน้ำลงด้วยนะ ซึ่งถ้าเกิดน้ำมันลงเนี่ยบางทีเรือรับส่งระหว่างตัวท่าเรือเกาะลอยกับเกาะสีชังเนี่ยมันอาจจะแวะส่งที่ตัวเกาะขามใหญ่ไม่ได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นกรณีแบบนั้นเราก็จะต้องไปลงที่เกาะสีชังก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เราจะต้องนั่งเรือเล็กเนี่ยเพื่อข้ามกลับมาที่เกาะขามใหญ่อีกทีนึง ซึ่งเรือเล็กตรงนั้นเนี่ยนะครับเราก็แค่ติดต่อกับที่พักไว้ก่อน แล้วก็ตัวที่พักที่เกาะขามใหญ่เนี่ยเขาก็จะให้เบอร์โทร เรือลำเล็กเพื่อที่เราจะได้ ข้ามจากเกาะสีชังมาที่เกาะขามใหญ่นะครับ ก็แค่นี้เองไม่ยากนะ นี่ก็คือทั้งหมด ก่อนที่คุณจะมาถึงที่เกาะขามใหญ่ได้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เท่านั้นนะครับ